เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับว่าระหว่าง Osmo Action หก กับ Osmo Action ห้า Pro ตัวไหนจะเปิดถ่ายแบบด่วนๆได้เร็วกว่ากัน เรามาลองกันเลย มา สาม สอง หนึ่ง โอ้โห นิ้วลั่นกรอบเลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตัวเนี้ยหน้าจอขึ้นช้ากว่าแต่มันถ่ายเลย ข้างนี้มีเลดีเลย์นิดหนึ่งจริงๆ สาม สอง หนึ่ง อืม ความรู้สึกผมนะ เมื่อกี้เห็นคือแว็บคือจอติดจริงแต่ไม่ได้ record หรือจริงๆมัน record ไปแล้วไม่รู้ โอเค สาม สอง หนึ่ง ไป เห็นไหมดูนาฬิกาดีกว่า กดตัวจอตัวข้างซ้ายอ่ะ ตัว Action ห้า Pro เนี่ยเขาจอติดเร็วกว่า แต่เห็นไหมว่ามันบันทึกพร้อมๆกัน เอ้ย ตัวเลขเขาดาวเท่ากันเลย เอ้ย ตัวเลขนับเวลามันขึ้นพร้อมเท่าๆกัน เห็นไหมนั่นคือแปลว่าจอเขาติดจอ Action หก ติดช้ากว่า แต่มันเริ่มบันทึกแล้วนะครับ นิดเดียวเองเสี้ยววินาที เออ แต่ที่ feeling ที่เจอก็คือว่าปุ่มเนี่ยของ Action หก มันแข็งกว่า Action ห้า อันนี้นิ่มๆนิดหนึ่ง อันนี้แข็ง คือมันเนี่ยไม่ได้ยินเสียงคลิกๆอย่างนะ ข้างขวานี่จะจมแล้วแบบยุบไปเลย คืออาจจะยังไม่ได้ใช้งานพอสมควรมันก็เลยยังไม่ค่อยยุบตัวเท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเจอกันตอนต่อไปกับ audvistech ครับ